Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine.
Hello everyone. Here you are with me again, Poysian. We go again with the English class, okay? So have you ever heard about emphasizing adjective? Emphasizing adjective หมายถึงคำคุณศัพท์ที่เน้นความหมายเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้น อย่างเช่น I said it's hot หมายถึงมันร้อน อากาศมันร้อน แต่โป๊ยต้องการจะเน้นคำว่าร้อนให้มันมีน้ำหนักความร้อนมากขึ้น I can say it's very hot สังเกตไหมคะ จากคำว่า it's hot เป็นคำว่า it's very hot คำที่เสริมเข้ามาคือ very เป็นการเน้นคำว่า hot ให้มีความหมายเน้นให้มีน้ำหนักมากขึ้น โอเคนะคะ อันนี้ประโยคที่หนึ่ง ส่วนประโยคที่สองก็คือ it is correct ต้องการจะเน้นคำว่า correct ก็คือโปจะพูดว่า it is absolutely correct คือประโยคความหมายเดิมว่ามันถูกต้องแล้ว แต่เราต้องการจะเน้นคำว่ามันถูกต้องแล้วโป้ยเลยใช้คำว่า it is absolutely correct absolutely คือคำที่เข้ามาให้คำว่า correct มีน้ำหนักมากขึ้น โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคที่สามกันนะคะ ประโยคที่สามก็คือ it is great โป้ยจะใช้คำว่า it is really great ก็คือเป็นการเน้นคำว่า great ให้ดียิ่งขึ้น ตรงที่ว่า it is really great มันยิ่งดีหนักเป็นการเน้นคำเข้าไปอีกนะ ต่อไปจะเป็นคำว่า it is urgent แต่โป๊ยต้องการจะเน้นหนักคำว่า urgent ให้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น จะใช้คำว่า it is extremely urgent extremely เข้ามาเน้นน้ำหนักของคำว่า urgent นะคะ ตรงนี้เข้าใจกันนะ ต่อไปประโยคถัดไป This is my house ความหมาย นี่คือบ้านของฉัน แต่ต้องการจะเน้นคำว่าบ้านเป็นของฉันโป๊จะใช้คำว่า This is my own house. This is my own house สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน คราวหน้าเรามาเจอกันอีก คลาสถัดไปจะเป็นแบบไหนมาดูกัน วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ